สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นจั่งใดกันจ้าสบายดีกันบ่ที่เห็นอยู่ข้างหน้าคือสิเฮ็ดส้มตำเด้อจ้า สร้างไข่เบิ่งพริกข่อยแหน่ข่อยกินพริกได้บ่เกินห้าเม็ดเด้อจ้าเบิ่งพริกข่อย เข้าใจคนสร้างไข่เนาะมื้อนี้ข่อยมีหยังสิมาอวดพวกเจ้า ไส้กรอกอีสานเด้อจ้าเหลือสองอันสุดท้าย มีพี่เพิ่นขอถามซื้ออยู่เด้อจ้า แต่บ่ได้เฮ็ดขายเนาะเฮ็ดกิน แล้วก็สิมีไข่เค็ม นะ เดี๋ยวสิโชว์ให้หมดก่อนแล้วเป็นหยังว่าคือจั่งมาโชว์นะ ชีวิตในต่างแดนเด้อจ้ะแล้วนี่เด้อจ้าปลาจ่อม เต็มกระปุกพู้นเด้อตักกินอยู่เรื่อย เบิ่งปลาแหน่ บ่เหม็นคาวเด้อบ่เหม็นคาวเลย นะ ได้เดือนกว่าแล้วเด้อจ้ะ ข้าวเนี่ย ข้าวคั่วใช้ข้าวสารหอมมะลิเด้อจ้ะบ่มีข้าวเหนียว ณตอนนั้น ข้าวคั่วข้าวเหนียวบ่มี ก็เลยใช้ข้าวหอมมะลิ เนี่ยจ้ะ แซ่บแซ่บพ่อแม่พี่น้องซุผู้ซุคนเอ๋ยแซ่บคักกะด้อกะเดี้ย แซ่บหลาย แซ่บมากแซ่บมาย น้ำลายแตกเลยเด้อเนี่ยตอนเนี้ย ไอ้ มันบ่เหม็นคาวเนาะครั้งแรกในชีวิตเฮ็ดปลาจ่อมแล้วก็เฮ็ดไข่เค็ม เฮ็ดไส้กรอกอีสาน ถามว่าซื้อกินได้บ่ซื้อกินได้เด้อจ้ะแต่ว่าค่าส่งมันแพงเนาะแล้วก็ กว่าเพิ่นสิ ส่งมาให้เนาะมันก็นานจั่งซี้แหมขี้คร้านตามไอ้ delivery หั้นนะขี้คร้านเข้าไปเช็กขี้คร้านเข้าไปตามว่าถึงใดแล้วจั่งซี้แหม ก็เลย อ่าลองเฮ็ดกินเองก็เฮ็ดได้เด้อจ้าเฮ็ดเป็นนำ จนแบบเขามาขอซื้อเนาะแล้วก็จะใส่กุ้งเด้อ แล้วก็สิมีขนมจีนนำเด้อจ้าเฮ็ดขนมจีนต้มขนมจีนไว้ขนมจีนจับสุดท้ายพู้นเดะเนี่ย ต้มไว้ นะ เดี๋ยวสิเล่าให้ฟังว่าเป็นหยังคือจั่งมาอวดนะว่าเป็นหยังคือจั่งต้องมาเฮ็ดปลาจ่อมกินเอง เป็นหยังคือจั่งต้องมาเฮ็ดไข่เค็มไส้กรอกกินเองนะอันนี้คือว่า ทุกคนคนไทยเข้าใจดีแหละเวลาไปร้านเอเชียแม่นบ่ ก็สิไปเห็นแบบราคา มันแบบ เยอะมากแบบประมาณเนี่ยต้องฝืนฝืนใจซื้อกินเอาจั่งซี้บางคนก็ ซื้อกินพอหอมปากหอมคอไปก่อนจั่งซี้พอเรากลับไทยเราค่อยไปกินเราค่อยไปซื้อมาเราค่อยไปขนมาจั่งซี้แหมเออแล้วทีเนี้ยด้วยความที่ว่าเราบ่ได้กลับไทยง่ายเนาะ เราก็ ต้องเฮ็ดกินเองจั่งซี้แหมก็ไปเปิดใน Google น่ะจ้ะว่าเขามีอุปกรณ์อิหยังแหน่เขามีอิหยังแหน่จั่งซี้แหมไอ้ปลาจ่อมเนี่ยไปเบิ่งคลิปของพี่พามาเด้อจ้ะอ่าก็เฮ็ดตามพี่พาเนาะก็เลยเฮ็ดเป็นเฮ็ดได้เด้อจ้ะแต่ไส้กรอกอีสานเนี่ยก็ไปเบิ่งใน Google นะไปว่าเขามีอุปกรณ์อิหยังแหน่ไข่เค็มก็คือกันเบิ่งใน Google แล้วก็เบิ่งใน YouTube นำเด้อจ้ะเบิ่งของไอ้ของพี่เพิ่นที่รู้จักเนาะครัวบ้านบ้านอาหารอร่อยนะจ๊ะก็สิเบิ่งของเพิ่นนะก็มีความอยากกินตรงเนี้ยเด้อจ้ะแล้วก็สิใส่กระเทียมแหน่จักหน่อยเว้าหลายก็สิลืมกระเทียมเด้อจ้ะกระเทียมนี่เป็นกระเทียมผงเนาะอ่าบ่เป็นกระเทียมกลีบแล้วค่ะกระเทียมกลีบมันแพงก็เลยซื้อกระเทียมผงมานะจ๊ะเนี่ยจ้ะนะก็สิตำสิเล่าให้ฟังนำว่าของอยู่เนี่ยมันแพงเพราะว่ามันเสียภาษีเนาะที่ว่าต้องขนข้ามมาไอ้ทางอเมริกาจั่งซี้แหมของไทยมาอเมริกาจั่งซี้หรือว่าพี่คนไทยเพิ่นเฮ็ดขายในเพจเนาะก็แพงคือกันเด้อจ้ะนะเราซื้อกินจั่งซี้ถ้าเราไปซื้อไส้กรอกอยู่ในตลาดแม่นบ่สองอันเนี่ยที่เขายัดมาแล้วไส้กรอกสไตล์บ้านเขาอะเนาะก็สองอันสี่เหรียญเนาะถ้าว่าสั่งเพิ่นจั่งซี้มันก็สิได้ประมาณสี่อันหรือห้าอันเนาะก็ประมาณสิบเหรียญนั่นพู้นเด้อจ้ะก็เลยไหนเราจะต้องมาจ่ายค่าส่งเองจั่งซี้อีกเก้าเหรียญกว่ากว่าก็เป็นสิบเหรียญแล้วเนาะไหนจะต้องมาตาม delivery จั่งซี้แหมขี้คร้านก็เลยแบบลองเฮ็ดเองนะเวลาเราไปซื้อของอาหารไทยจั่งซี้อยู่ในร้านเอเชียก็เหลือโตนผัวเดะซื้อมาทีแปดสิบเหรียญจั่งซี้ต่ออาทิตย์จั่งซี้เฉพาะของเรากินไดเขาบ่ได้กินกับเราเราก็เหลือโตนเพิ่นไดแล้วไหนจะไปซื้อแบบของอ่าของเพิ่นอีกที่ว่าเข้าครัวต่ออาทิตย์จั่งซี้มื้อละร้อยเหรียญจั่งซี้ไอ้สรุปว่าอาทิตย์หนึ่งอะบางครั้งอะเราต้องจ่ายถึงสองร้อยถึงสามร้อยเหรียญไหนเราจะต้องจ่ายค่าเช่าบ้าน <coughs> ไหนเราต้องต้องจ่ายค่าโทรศัพท์ค่าบิลอ่าค่าโทรศัพท์ที่ว่าเพิ่นผ่อนให้ให้ข้อยนำเนาะอ่าสารพัดน่ะจ้ะที่เพิ่นต้องจ่ายไหนจะจ่ายค่าเรียนเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเรียนตั้งแต่แต่ก่อนแต่ก่อนที่ว่าสิมาได้กับข้อยเนาะไหนเราจะต้องจ่ายค่าบิลโรงบาลเลาเพราะว่าช่วงที่ว่าต้นปีสองพันยี่สิบเอ็ดอะอ่าเลาน็อกเข้าโรงบาลเด้อจ้ะนะถ้าเป็นช่วงนั้นช่วงนั้นน่ะ ค่ารักษาพยาบาลแพงหลายนะจากโควิดนะ อ่า เพิ่นก็ต้องมาจ่ายค่าไอ้โรงบาลเพิ่นนำ <coughs> ถามว่ามีเก็บบ่ เพิ่นก็มีเก็บในส่วนในส่วนหนึ่ง แต่ว่าในส่วนที่ว่าเพิ่นเอาออกมาคือว่านี่คือส่วนใช้นะ ต่อเดือนนะ ต่อครอบครัวนะ จั่งซี้ ก็เหลือโตนเพิ่นเนาะ ถ้าจะหันมาถามว่าเป็นหยังคือจะบ่ออกไปเฮ็ดงานช่วยเพิ่น ข้อยก็อยากออกไปเฮ็ดงานอยู่ ขอเพิ่นตั้งหลายรอบเพิ่นก็บ่ให้ไป ขอออกไปเรียนเพิ่นก็บ่ให้ไป อ่า เพิ่นก็ให้เลี้ยงลูกอยู่บ้าน เพิ่นบ่ให้ไปเด้อจ้ะ ตรงนี้เนาะ ก็เลยว่าสิคุยกับเพิ่นใหม่ อ่า อยากสิไปเรียนเด้อจ้ะ เรียนให้ได้ภาษา เพิ่นก็บ่อยากให้เราไปเนาะ เพิ่นบ่อยากให้เราไปเรียนจั่งซี้แหม เพิ่นว่าถ้าไปเรียนอะก็ต้องไปเรียนอยู่วิไลอะนะ ศูนย์กลาง ศูนย์กลางใหญ่ แล้วทีเนี้ยเพิ่นก็ย้านเราไปเจอเด็กวิไลหั้นนะ ย้านเด็กวิไลน่ะมาจีบเรา เพิ่นก็เลยบ่ให้ไป เออ อันเนี้ยเพิ่นเว้าอยู่ เพิ่น เพิ่นเว้า เพิ่นเว้าอยู่ว่าย้านไปเจอเด็กวิไล ย้านเด็กวิไลมาจีบ เพิ่นว่าจั่งซี้ ก็เลย เพิ่นก็เลยบ่ปล่อยให้ไปเด้อจ้ะ พอไอ้สิมาแบบสอบใบขับขี่อีกเนาะ เพิ่นก็เลยบอกว่าให้มุ่งไปที่ไอ้สอบใบขับขี่ ไปอ่านข้อสอบในแอป อ่านไว้เยอะเยอะ เพิ่นว่าจั่งซี้ ถึงว่าจะส่งไปเรียนก็ช่าง ก็อ่านไว้เยอะเยอะ เพิ่นว่าสิได้มีความรู้ เวลาขับรถออกไปนำกันจั่งซี้ เพิ่นก็จะถามว่าอันนี้คือหยัง อันนี้คือหยัง แล้วเราก็ต้องถามเพิ่นนำใด เออ เพิ่นถึงสิอันนี้นำ เพิ่นถึงจะสอนเราจั่งซี้แหม แต่เพิ่นก็เลยให้มุ่งไปทางนั้นก่อน เพราะว่าสิย้ายรัฐกัน แล้วทีเนี้ยเพิ่นก็สิซื้อรถอีกคันหนึ่งเนาะ ซื้อเงินสดเพิ่นว่าซื้อรถคันน้อยของเพิ่นน่ะขับไปเฮ็ดงาน รถคันใหญ่อะให้เมียขับ แล้วก็สิขับไอ้ตามตามกันไปน่ะแหม ขับย้าย ย้ายไปอีกรัฐหนึ่งก็สิขับไล่ไล่กันไป ขับตามตามกันไปหั้นนะ ไอ้เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นก็สิเก็บเงินไว้ตรงนี้ เราก็เลยบ่อยาก เอ่อ สิรบกวนเงินเพิ่นเนาะ แล้วขอเพิ่นไปเฮ็ดงาน เพิ่นก็บ่อยากให้ไปเฮ็ดงาน ไอ้บอกว่าเอาลูกเข้า daycare เพิ่นบอกว่าเข้า daycare มันแพง ก็เลยไปเจอพี่คนไทยอยู่วัด เพิ่นก็เลยเล่าให้ฟังว่า โอ๊ย เข้า daycare แพงได ลูกพี่สองคนน่ะ พี่จ่ายเดือนหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเหรียญนะ เฉพาะเจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสาม แล้วก็เสาร์อาทิตย์บ่ได้ไปเฮ็ดงานใด แล้วก็บ่ได้ส่งลูกเข้าเรียน คิดเบิ่งเอาก็แล้วกัน สองคนหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถ้าเกิดว่าพ่อแม่เลิกงานช้าจั่งซี้ เลิกห้าโมงจั่งซี้ ก็ต้องจ่ายเงินให้เขาเพิ่มใด มื้อใดที่ว่า ไอ้ เราไปรับลูกช้าจั่งซี้ เราต้องจ่ายเงินให้เขาเพิ่มนะ เพิ่นก็เลยว่าจ่ายให้เขาเพิ่มอีกห้าร้อยเหรียญ อ่า ถ้าเราคิดว่าเราสิเลิกงานช้าอิหยังแบบจ่ายทบไปเลยจั่งซี้ ก็เลยบอกป๊าด คือมาแพงแท้ ไอ้ เพิ่นก็บอกว่าเลี้ยงลูกไปก่อน ให้ลูกได้สิบขวบ ดูแลตัวเพิ่นเองได้ก่อน ช่วยเหลือตัวเพิ่นเองก็ได้ก่อน แล้วค่อย อ่า ออกไปหาเฮ็ดงาน เพิ่นก็คงบ่ว่าหยังดอกมั้ง เพราะว่าอยู่นี่เนาะ อเมริกา ถ้าเกิดว่าเด็กสิบขวบสามารถที่จะปล่อยเขา ไอ้ กลับมาจากโรงเรียนเองได้ อิหยังเองได้ ดูแลตัวเองได้แหม สิบขวบ เห็นแฟนเพิ่นว่า เห็นพี่เพิ่นว่า แล้วจากนั้นก็ค่อยไปหาเฮ็ดงานก็บ่เป็นหยังดอก เวลาลูกเข้าเรียนจั่งซี้ ก็ไปหาทำงานพาร์ตไทม์เอาจั่งซี้ หรือไปหานั่งเรียนเอาจั่งซี้ เพราะว่ามันก็เรียนแค่สองชั่วโมงกว่าเองเนาะ ไอ้ผู้ผัวก็บ่ได้มานั่งจับผิดหรอกมั้งป่านนี้เนาะ ก็เลยมาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องซุคนฟังเด้อจ้ะ เดี๋ยวตำส้มก่อนเนาะ เอาละจ้า ตำเสร็จแล้ว มากินส้มตำนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องซุผู้ซุคน เพิ่นน่ะ กินส้มตำนำกันเด้อจ้ะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมากินนำกัน ถ้าผู้ใดเห็นคลิปของ ข้อยที่ว่า ข้อยยังป่วยอยู่เด้อเป็นคลิปที่ข้อยเฮ็ดไว้เนาะ ก่อนข้อยสิป่วยเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็เพิ่งจะ ส่างไข้เด้อจ้ะ รู้สึกว่าดีขึ้นแล้ว บ่เมื่อย บ่ หอบ รู้สึกว่าดีขึ้นเนาะ เพิ่น ซื้อยานี่มาให้ข้อยกินเด้อจ้ะ ซื้อยานี่มาให้ข้อยกิน ตัวนี้เนาะ ถ้าผู้ใดเป็นโควิดเด้อจ้ะ ผู้ใดเป็นไข้เป็นโควิดอิหยังกินยาตัวนี้เด้อจ้ะ เพราะว่า อ่า เพื่อน พี่เนาะที่ว่าเพิ่นอยู่ลาสเวกัสเพิ่นเป็นโควิดอะ เพิ่นก็กินยาตัวนี้เด้อจ้ะ เพิ่นก็เลยบอกว่าเออให้กินยาตัวนี้ แล้วทีเนี้ย พอลูกสาวแฟนมาติดโควิดเด้อจ้ะ นางเป็นสองรอบ นางก็กินตัวนี้ล่ะจ้ะ นางก็หาย หายจากไข้โควิดน่ะจ้ะ ไอ้ เพิ่นเห็นเมียป่วยเนาะบ่สบาย เพิ่นก็เลยซื้อตัวนี้มาให้เมียกิน เพิ่นว่าตัวเนี้ยน่าจะช่วยเธอได้ เพิ่นก็เลยซื้อตัวเนี้ยมาให้เมียกิน ข้อยก็รู้สึกว่าข้อยดีขึ้นเด้อจ้ะ สี่มื้อ สี่มื้อข้อยรู้สึกว่าข้อยอะ แบบเออมันดีขึ้น มัน มันเหมือนกับว่า เฮา เฮามีแรงขึ้นน่ะแหม แล้วเราได้ เราได้นอนเพียงพอ พอเรากินยาตัวนี้ปุ๊บ เราก็อาศัยนอนกับลูกอะนะ พอลูกนอนกลางวันก็นอนกับลูกจั่งซี้แหม แล้วทีเนี้ย ไอ้ยาตัวเนี้ยบ่แม่นว่าข้อยเป็นโควิดเด้อจ้ะ ข้อยเป็นแค่ไข้หวัดซื่อซื่อ เพราะว่าเมลินาเพิ่นเป็นเนาะ เพิ่นเป็นคนแรก แล้วพ่อเพิ่นก็ติด พอพ่อเพิ่นติด เพิ่น ข้อยก็เป็นคนสุดท้าย ข้อยเป็นไข้หวัดเนาะ บ่แม่นโควิด แต่ข้อยแนะนำว่าผู้ใดเป็นโควิดน่ะให้กินตัวนี้เด้อจ้ะ แต่ว่าแฟนข้อยเพิ่นบ่กินเด้อจ้ะ เพราะว่าเพิ่นเป็นเบาหวานเนาะ เพิ่นสิบ่กินตัวนี้เนาะ เพิ่นย้านไปทำลายร่างกายเพิ่น เพิ่นซื้อมาให้ข้อยกินผู้เดียว สี่มื้อข้อยรู้สึกว่าข้อยดีขึ้น ข้อยมีแรง แล้วข้อยได้นอนหลับเพียงพอ แล้วบ่มีเสมหะนะ ข้อยบ่มีไอ บ่มีไอ บ่มีเสมหะ มีแค่น้ำมูกไหลซื่อซื่อนะ เพราะว่าอยู่เนี่ย หิมะมันก็สิมาแล้วเนาะ เหลืออีกบ่กี่อาทิตย์หิมะก็จะมาแล้ว อากาศมันเปลี่ยน แล้วแบบมีความรู้สึกว่า เออ ฉัน ฉันบ่มีน้ำมูกนะ เอ๊ย ฉัน ฉันบ่มีแบบไอ้เสมหะนะ เออ ฉันมีน้ำมูกใสใสแต่ฉันบ่มีน้ำมูกข้นเหมือนเมลินา บ่ บ่เหมือนแฟน แฟนเพิ่นแบบเพิ่นมีเสมหะคึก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  แต่ว่าของ ของข้อยเนี่ยบ่มีเสมหะนะ เออ ข้อยก็รู้สึกว่า เออ กินยาตัวเนี้ยรู้สึกว่าดีขึ้นนะ ดีขึ้นอีหลี มากินส้มตำนำกันเด้อจ้า จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า มื้อนี้ก็เพิ่งจะส่างไข้เนาะ ก็มาเฮ็ดคลิปลงให้พ่อแม่พี่น้องซุผู้ซุคนได้มารับฟังข้อมูลที่ว่า ไอ้ อยู่อเมริกา ชีวิตอยู่ในอเมริกา คนไทยอยู่ในต่างแดน อยู่ในต่างประเทศอะ เป็นหยังต้องมาเฮ็ดปลาร้ากินเอง เป็นหยังต้องมาเฮ็ดปลาจ่อมกินเอง กุ้งจ่อมกินเอง ไข่เค็มไข่ดองกินเอง ไส้กงไส้กรอกอีสานทางบ้านเราเฮ็ดกินเองคือจั่งบ่ซื้อกินเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็มาหาคำตอบให้พวกเจ้าเนาะ ก็มาเอิ้นกินส้มตำนำกันเด้อจ้ะ จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้ะ ไปแล้วเด้อจ้ะ บ๊ายบาย